ทนายคุณทักษิณเนี่ยตอบโต้คุณชวนนะครับใครกันแน่ที่ทำคดีล่าช้าเรียกไปก่อนหน้านี้4ครั้งทำไมไม่ปรากฏตัว เมื่อวานนี้ มีเรื่องคุณชวนบอกว่าต้องทำให้กระบวนการยุติธรรมมันเดินหน้าต่อไปได้ไม่ให้ตำรวจอัยการมีปัญหาด้านความน่าเชื่อถือ ในกรณีที่คุณทักษิณเคยฟ้องเอาไว้ เรื่องการไปปราศัย หมิ่นประมาท นะครับ เกี่ยวกับการบริหารจัดการผิดพลาด ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้จนกลายเป็นสถานการณ์ที่บานปลายมาจนถึงทุกวันนี้ คุณชวนพูดเสียหล่อนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า คนที่ไม่เห็นด้วยคุณชวนหรือรู้ต้นสายปลายเหตุว่าทำไมคดีมันล่าช้าเนี่ยเขาก็ต้องออกมาตอบโต้วันนี้ทนายคุณทักษิณเนี่ยตอบโต้คุณชวนนะครับว่าไอ้คำพูดหล่อๆอย่างนั้นเนี่ยถามตัวเองให้ดีใครกันแน่ที่ทำคดีล่าช้าไม่เป็นไปตามหมายเรียก เรียกไปก่อนหน้านี้4ครั้งทำไมไม่โผล่ ทำไมไม่ปรากฏตัว ความหล่อมันจะหายไปไหมสำหรับคำพูดของนายชวน สืบเนื่องจากกรณีนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาแถลงข่าวภายหลังตกเป็นจำเลยในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องนายชวนความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี โดยระบุว่า รู้ว่าคดีจะขาดอายุความจึงมอบหมายให้นายราเมศรัตนชเวงคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะทนายความช่วยประสานตำรวจและอัยการให้ฟ้องคดีเพื่อมิให้ขาดอายุความหากคดีขาดอายุความองค์กรตำรวจอัยการจะเสียหายได้โดยยึดหลักในความเคารพกฎหมายและทุกคนจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน พร้อมสู้คดี นี่คือราเมศบอกว่านายชวนพูดกับตัวเองแต่ทีนี้ทนายนายชวน นายนรวิทย์ร่าแหล่งทนายความนายทักษิณ นะครับ ด้านทนายคุณทักษิณ บอกว่าในฐานะผู้รับผิดชอบรับอำนาจมาจากนายทักษิณในการแจ้งความร้องทุกข์เพื่อเอาผิดกับนายชวนในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา นายทักษิณ ซึ่งคดีนี้ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลวัดพระยาไกรมาตั้งแต่ปี 55 จนถึงเวลานี้เป็นเวลาเกือบ10 ปีต้องย้อนถามนายชวนนะครับใครกันแน่ที่ทำให้คดีล่าช้ามาเป็นเวลา10 ปีและถามอีกว่าได้ยึดหลักในการเคารพกฎหมายและได้อยู่ภายใต้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกันพร้อมสู้คดีจริงหรือไม่ความจริงต้องให้ความเป็นธรรมกับองค์กรตำรวจและอัยการ นับแต่ ตนในฐานะทนายความผู้รับผิดชอบอำนาจจากนายทักษิณ ได้แจ้งความร้องทุกข์คดีนี้ได้ติดตามคดีนี้มาโดยตลอดจึงได้ทราบว่าก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนได้มีหมายเรียกให้นายชวนมารับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วถึง4ครั้งนะครับไม่ใช่ไม่เคยเรียก นะ4ครั้งนะครับไม่ใช่ไม่เคยเรียก แต่นายชวน ไม่ได้มารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกจนเป็นเหตุให้พนักงานสอบสวนออกหมายศาลเป็นหมายจับ นะฮะการที่นายชวนไม่มารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกดังกล่าวจึงทำให้พนักงานสอบสวนไม่สามารถนำตัวนายชวนในฐานะผู้ต้องหาส่งพนักงานอัยการเป็นผลให้พนักงานอัยการไม่สามารถนำตัวนายชวนในฐานะจำเลยไปส่งฟ้องต่อศาลได้มันกระทบเป็นทอดๆนะจึงเป็นเหตุให้คดีล่าช้ามาเกือบ10 ปีผมเป็นทนายความและทำคดีมา30 ปียังไม่เคยเห็นคดีไหนล่าช้าเท่าคดีนี้ ถ้าเป็นคดีชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคดีคงจบไปนานแล้ว คุณนรวิทย์ยังบอกอีกว่านายชวนอ้างว่ายึดหลักในการเคารพกฎหมายและอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกันพร้อมสู้คดีแต่เหตุใดนายชวนไม่มารับทราบข้อกล่าวหาตอนมีหมายเรียก4ครั้ง นะ คงไม่ตอบว่าไม่ได้รับหมายเรียกหรอกครับอย่างนี้จะถือว่านายชวนไม่ได้ยึดหลักในความเคารพกฎหมาย และอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างเท่าเทียมพร้อมจะสู้คดีตามที่พูดหรือไม่ และการที่คดีล่าช้านะครับเกือบจะถึง10ปีสาเหตุมาจากนายชวนนั่นแหละไม่มารับทราบข้อกล่าวหาไม่ใช่องค์กรตำรวจหรืออัยการล่าช้าใช่หรือไม่ ส่วนที่นายชวนอ้างว่าเห็นว่าคดีอีก3วันคดีจะขาดอายุความจึงได้ให้ตำรวจและอัยการยื่นฟ้องต่อศาลนั้น ในส่วนนี้ก็มีคำถามนายชวนในฐานะผู้ต้องหาหรือจำเลยเอาอำนาจอะไรไปสั่งให้องค์กรตำรวจและอัยการสั่งฟ้องคดีนี้นะฮะทั้งที่การพิจารณาของพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการได้มีการสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องคดีในคดีใดๆนั้นจะต้องเป็นไปตามพยานหลักฐานมากกว่า และข้อกฎหมายเป็นสำคัญไม่ใช่ว่าทำตามคำสั่งของใคร และก็ที่สำคัญ นะครับ ต้องไม่ตามคำสั่งของผู้ต้องหาหรือจำเลยการที่นายชวนพูดเช่นนี้ก็ถือว่าองค์กรตำรวจและอัยการเสียหายและทำให้ประชาชนสับสนองค์กรตำรวจอัยการต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้ให้กระจ่าง ฝากเป็นข้อคิดทุกท่านอย่าพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่น ขณะที่นางสาว ตรีชดา ศรีธาดานะครับ รองโฆษกพรรคเพื่อไทย ก็กล่าวถึงกรณีที่นายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลอดีตสสตรังพรรคประชาธิปัตย์ เลขาประธานชวน ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เพื่อไทยถึงคะแนนเสียงคนภาคใต้ต่อพรรคเพื่อไทยโดยระบุว่าในช่วงที่นะพรรคไทยรักไทยจนถึงเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยมีการใช้นโยบายเลือกปฏิบัติและพาดพิง กรณีตากใบนะครับ แกก็สวนกลับไปว่าสมัยที่นายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกเนี่ยก็ออกนโยบายสำคัญไปสู่ภาคประชาชนหลายอย่างนะครับ นะและยังเป็นนโยบายที่ยังใช้จนถึงปัจจุบันไม่เคยเลือกปฏิบัติโดยเฉพาะการพัฒนาภาคใต้ เมื่อครั้งคุณยิ่งลักษณ์เดินทางครม.สัญจรก็ไปภูเก็ต นะครับพังงากระบี่ตรัง นะครับ อันนี้ก็เชื่อมโยงกับคนละเรื่องไป นะฮะ ส่วนกรณีนายชวนก็ถูกซัดกลับถามกลับแบบนี้ครับ ก็ต้องตอบคำถามกันไปทีละยกทีละยกนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580